โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมจะมานำเสนอกิจกรรมนั้นมีชื่อว่าคาเฟ่ลับสาวน้อยเวทมนต์นะครับผมช่วงอีเวนต์ก็วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันนี้นะครับ วันนี้คือวันสุดท้าย เรามาดูกันนะครับ เอฟ ซี วิธีการนะครับไปที่หน้าแรกนะครับผมเลือกนี้เลยนี่ Legendary Akali นะครับผมคราวนี้ลุงขอเลือกออฟห้าลูกแล้วกันนะ เป็นแจ็คพอตหลังจากนั้นเขาบอกว่าให้สุ่มโดยใช้ เก้าสิบเก้า อาร์ พี นะครับผมแล้วเราก็สะสมนะยอดสุ่ม ถ้าใครอยากได้ Legendary Akali นะครับผม skin ใหม่ล่าสุดต้องเปิดต้องสะสมการหมุนให้ครบ สิบเจ็ด ครั้งนะ ทุกการหมุนแต่ละครั้งอ่ะมันจะมันจะสะสมเนาะอย่างเช่นหมุน ห้า ครั้งเราจะได้โทเค็น สี่สิบสี่ โทเค็นนะ ถ้าหมุน สิบสอง ครั้งเราจะได้ออฟหนึ่งลูก และถ้าหมุน สิบเจ็ด ครั้งเราจะได้ Star Guardian Akali เลยนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วว่าลุงได้แล้ว ถ้าใครมีแล้วอ่ะมันก็จะเป็นออฟให้เจ็ดลูกแทนนะ ก็ถือว่าเป็นระดับ Legendary อะครับ โอเค วิธีการสุ่มก็สุ่มเลยนะ ใช้ เก้าสิบเก้า อาร์ พี นะ คราวนี้การสุ่มอ่ะ มันก็จะมีการสุ่มตรงนี้ด้วยนะ นี่อะไรอ่ะ ชุดแลกของเหรอ หาบัตร ถ้าเราได้บัตรสามารถแลกมาแลกพวกนี้ได้นะ ถ้าถ้าเราได้บัตร บัตรก็เกิดจากการสุ่มนี่แหละ ลุงจะลองสุ่มดูสิว่า สุ่มครั้งแรกลุงจะแจ็คพอตแตกไหมเนี่ย โอ้ยถ้าแจ็คพอตแตกนี่อย่างสุดยอดเลย เอฟ ซี ลุ้นกันครั้งที่หนึ่ง เก้าสิบเก้า อาร์ พี ลุย โอ้ย นี่เกลือได้โทเค็น เจ็ดสิบเจ็ด โทเค็น นี่ไง กดไปทีหนึ่งสะสมไม่หนึ่งแล้ว มาลองดูครั้งที่สองใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อาร์ พี ลุย โอ้ได้บัตรใบเดียว กูเกลือว่ะ แต่อันนี้คือเกลือสุดนะกุญแจ งั้นลุงลองขอลอง reset ดูนะ ใช้ หกสิบหก ดูสิ โอ้ได้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอากลายเป็นว่าสิ่งที่ลุงทำมามันถูก reset ใหม่หมดเหรอแต่ไปครั้งที่สองแล้วลุงได้ส่วนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สุ่มไปดูซิได้อะไร โอ้ได้บัตรหนึ่งใบ แค่เนี้ย แล้วก็ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหมือนเดิม ครั้งที่สี่ลุงจะหมุนสะสมแค่ห้าครั้งพอนะ มาครั้งที่สี่ดูซิแจ็คพอตจะแตกไหมลุย โอ้ได้โทเค็น เกลือเลยทำไมมันเกลืออะไรขนาดนี้วะเนี่ย เราใช้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มีโอกาสลุ้นพวกนี้ แต่ถ้าลุง reset แล้วมาลุ้นพวกนี้ก็น่าจะคุ้มกว่านะ อ่ะลุง reset ดีกว่าเผื่อ reset เนี่ยลองดูมั่วๆแล้วกันเนี่ย โอ้ได้เจ็ดสิบแล้ว แล้วก็แล้วก็จัดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยอีก สามสิบ ถูกไหมครั้งสุดครั้งที่ห้าเป็นครั้งอันละ สามสิบ เท่ากับลุงใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ อาร์ พี ในการกดครั้งที่ห้า จากเดิมลุงต้องใช้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ในการกดครั้งที่ห้า ก็ถือว่าโอเคนะ เรามาลุ้นกันครั้งสุดท้ายของลุง ลุย โอ้ได้ orb โอเคอะยืนยัน อืม สรุปรับของเลยอย่าลืมครบห้าอันรับของนะ มาดูซิบัตรสองใบได้อะไร โอ้ได้ orb หนึ่งลูกอะโอ้ย บัตรสองใบได้ orb หนึ่งลูก แลกไปให้หมด โอเค เรียบร้อย อย่าลืมนะกดเสร็จอย่าลืมแลกของให้ครบหมดนะ มาเรามาดูกันว่าลุงใช้ไปเท่าไหร่ เท่ากับ หกร้อยยี่สิบสอง อาร์ พี นะ หกร้อยยี่สิบสอง อาร์ พี ลุงได้อะไรบ้าง ได้ได้โทเค็นมาทั้งหมด ได้โทเค็นมาทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ได้ orb มาสองลูก แค่นั้น ได้แค่นั้นจริงๆ โอ้ย ถือว่าขาดทุนมากเลย เพราะ orb สองลูกนี่มัน ห้าร้อย อาร์ พี อ่ะ แต่ลุงใช้ไป หกร้อยกว่า งั้นเรามาเปิด orb กันดีกว่านะดูซิ orb สองลูกจะได้อะไร ลุ้นกัน ลุย โอ้ ได้ skin สอง skin โอ้ แต่อย่างน้อยได้ skin epic นะ ย่อยตรงนี้แล้ว burn นี่ดีกว่า ใช้ Orange Accent ไปแล้วกัน skin สวยดี นะครับ ให้มันคุ้มๆไปหน่อย สรุปก็คือกิจกรรมนี้ ลุงใช้ไป หกร้อยกว่า อาร์ พี นะ แล้วก็เปิดได้ orb สองลูก เอา orb มาสองลูกมาเปิดได้ชิ้นส่วน skin โยเนะนะ แล้วก็เอามาแลกเอาแล้วกัน โอเคนะครับ เอฟ ซี ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดติดตามลุงด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้